ทำอะไรครับบุญส่ง
โรยมะพร้าว
เอามะพร้าวใส่ทำไมครับ
ใส่ มันแช่นะใส่มะพร้าวมันหายแช่ กันหนอนออก
มันไงนะมันแฉะ
กันหนอนออก
ให้หนอนออก
กันหนอนออก
ออกกันหนอนออก คือว่ามันมีน้ำเยอะ น้ำมาจากไหนอ่ะ
น้ำแตง
น้ำแตง น้ำแตงก็หนอนมันก็จะ ไม่อยู่ในน้ำแตงจะออกไป ก็เลยต้องเอาขุยมะพร้าวมาโรยขอบบ่อเพื่อกัน ไม่ให้มันออกถูกไหม เวลานั้นมันก็จะ ไปรวมกันอยู่ที่ ขุยมะพร้าวกากมะพร้าวนั้น อย่างอันนี้ สีขาวๆนี่ ตรงไหนที่แบบมันจะออกเราก็ไปกันเอาไว้
นี่เรียบร้อยไม่ออกแล้วนี่
เรียบร้อยแล้วไม่ออกแล้ว นี่เป็นเทคนิคพิเศษ ที่บุญส่งจะบอกใช่ไหม นี่ไอ้ที่ขาวๆอยู่ในบ่อนั่นคือหนอนนะครับ มันจะหนีน้ำขึ้นไปบน ผนังนะครับ ตรงนี้ หรือบนคันขอบบ่อ ก็เราก็เอาไอ้ <coughs> กากมะพร้าวที่เอาคั้นกะทิ เรียบร้อยแล้วจากตลาดแล้วก็ไปขอซื้อเข้ามาหรือขอแบ่งเข้ามาหรือ เขาให้มาฟรีๆก็มี ก็เอามา โรยขอบบ่อ กันไม่ให้หนอนมันออกมานะครับ ก็นี่ก็ แตงโม เหมือนเดิมนะครับสีแดงนี่คือแตงโม
จะเดี๋ยวว่ายัง
คาด ว่ามันกินกี่วันเนี่ยฮะคุณบุญส่ง
นะ
กินกี่วันเนี่ย2 วัน
2-3 วันก็
หมดเลย
เปียกไปแล้ว
หายหมดเลย
หายหมด
เดี๋ยว 2-3 วันเดี๋ยวมาตามดู หายหมดเลยแตงโมเป็นแบบ1 คันรถอ่ะ ใช่ไหม1 รถเลยอ่ะเป็น2 ตันอ่ะ หมดเลย โอ้หนอนมันกินได้เป็นวันละเป็นตันอ่ะ นี่เป็นภาพมุมสูงนะครับภาพมุมสูง
ใส่ไปอย่างนี้เลยอาหารของตลาดมีข้าวใส่ข้าวมีอะไรใส่อะไรได้ทุกอย่าง
นี่ถ้าเกิดมีไส้ปลามาใส่ได้ไหม
ได้
ใส่ได้ ก็นี่ก็เหมือนบาตรพระธุดงค์หรือเปล่าเนี่ย มีครบเลยของคาวของหวานกะทิ
อันนี้หวานพรุ่งนี้ก็ได้กินของคาว
มะพร้าว เอาพวกนี้ของคาวคือไส้ปลาตลาดนัด
ตลาดนัดของดีอีก
ตอนเล็กๆนี่เราเน้นในนั่นนะตอนแรกๆเราเน้นเลยนะตอนเล็กอ่ะเน้นไส้ปลา
ใส่ปลา
โปรตีนสูง เสร็จแล้วนี่กินไส้ปลาเสร็จก็มากินของหวานเนาะ
ของหวานสบาย
กินของหวานกินของหวานเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ก็เอาของคาวให้อีกพวกนี้
ของหวานของข้าวของหวานของข้าว
สนับสนุน ไม่ได้ซื้อไม่ได้หาเลยครับ ก็ระยะนี้เป็นระยะที่1 2 3 4
1 2 3 4 5 ไม่มี
เป็นระยะที่ 1 2 3 4ยังไม่เข้า5 6 7เป็นระยะที่ยังกินอาหารอยู่ เป็นระยะที่กำลังกินกำลังนอนกำลังกินกำลังหากินเลย
เหมือนไก่
ใช่กำลังหากินเลยเอาอะไรให้กินกินเกลี้ยงเลย
กำลังนอน
พอพ้นระยะนี้แล้วไม่กินละฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะที่อยู่ริมฝั่งนู้นน่ะอยู่ฝั่งนู้นน่ะคือไม่กินอะไรแล้วดำๆนู้นน่ะก็คือเอาไป รอให้เดินออกมาในร่องเดินออกมาในร่องแล้วเราก็เก็บไปนู่นเลยครับเก็บไปไหนนะ
นี่เริ่มแล้วนี่ จะใส่
เก็บไปบินเนาะ
ให้มันจำศีลก่อนจำศีลแล้วก็บิน
ไปบินตรงนี้ ไป นี่ไปบินตรงนี้ นี่ไปบินตรงนี้บินห้องนี้ครับเนี่ยห้องนี้ นี่ห้องนี้
เริ่มแล้วเริ่ม
ห้องที่มีมุ้งเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยคนน่ะนอนนอกมุ้งครับ
คุณโนมุง
แต่ว่าหนอนน่ะนอนในมุ้ง กันหนอนออก นี่ครับมาบิน บินเสร็จแล้วก็ บินเสร็จแล้วก็เอากลับมาใช่ไหม ไข่ก็เอากลับมาในนี้อีก อันนี้ก็เก็บออกไปอีกก็วนอยู่อย่างเงี้ยครับ วนอยู่อย่างนี้ โอเคครับคุณทรงสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม